สบายดีพี่น้อง มาสู่ทุกคนนะจ้า อ้นมาฮอดเฮือนอันปู่กับย่าอ้นแล้วเด้อพี่น้อง ไปซื้อเครื่องซื้อของมาให้ หมากไม้เด้อพี่น้องเด้อ อ้นซื้อมาให้ อ้นสิเข้าไปหาเพิ่นข้างใน แต่ว่าอ้นเห็นนะ หม้อเก่าเพิ่นก็อยู่ในอันนี้เด้อพี่น้อง แต่ไปเบิ่งนำกัน ติดตามนำกัน
เออ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย ก็กินน้ำมันนี่แหละ มันเน่า
สบายดีพี่น้อง
เออ สบายดีพี่น้อง สัตว์จบ
คิดฮอดพี่น้อง ลูกไข้เมื่อคืนนี้นะ
จบ แต่ว่ามันบ่จบ คนบ่จบก็คือคนในเฮือนนี่แหละ
เออ โอ้ย แพงเอาก็ไปหาเขียดมันได้หลาย
60 ตาบ่เห็นหุ่งเป็นคนในนี่นะ ใกล้ๆ นี่
ข่อยยังอันเงิดมัน เออ เรียกว่าจบแต่ได้ยอด
ปั๊บ ได้ 60 โต อ้อมเขียดมาแหละ
อ้อมเขียด
บอกว่าเก่งอีหลีพี่น้อง
เก่งอะไร
บ่พาไปก็ให้ อ้นเอ้ย อย่าไป กูว่าจะแม่นอีอ้น กูว่า โอ้ย มันดุได้แม่ มันก็ไปหาเขียด
เออ
กูว่าจะแม่น
ไปผู้เดียวบ่
เจ้าเอาผัวใหม่บ่นาง
บ่
ยังบ่ทันเอาผัวเอา
บ่ เออ
ยังบ่ทันเอาไผ
บ่ เออ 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 สัตว์
จบ อยากได้ก็ไม่เอาเลย
จะหาเงินซะก่อน เฮาสิอันนั้น
เออ
อันนี้ซื้อของกินมาให้
บ้านจะอยู่ไสล่ะ
บ่ได้มีเงิน
ข่อยอยู่ท่าแขกพู้นแหล้ว
เออ
เขียด
อยู่ท่าแขก
ได้กินย้อนมันอยู่แล้ว กูก็ได้มื้อนี้มา 60 โต เขียดกูมานับเบิ่งเขาแม่
อยู่ท่าแขก
อ้อม
พี่น้องข่อยก็หลายเลยอยู่ท่าแขก
บ่ได้
หาใส่คุณก็มัน
เอามาให้ลูกเขาพี่น้อง
มา
ข้าวต้มขนม
น้องขาว
เออ
เนี่ยคงจะดีแหละ คงจะหาเขียดน้ำลายลูกก็บ่ได้ทันมัน บ่ได้เห็น
ดีใจบ่ลูก ฮะ
ได้ 60
ดีใจบ่ลูก
อ้อมเขียด
เราซื้อให้หลายเลย
เราไม่มาอัดเขาแน่
มาพี่ลูกมา หาแม่ลูกไป หาแม่ หาแม่ลูก กะเป็นอันน่ะ มีปลา ปลานิลสองโต
ฮะ มาเลยแหละ
เออ ปลา
มาการนะ
ปลาใหญ่
แล้วก็มีไก่ด้วยจ้ะ
เออ
แม่
เอาไว้ปีกมัน
แล้วก็มีอันหมู มีซี้นหมู เอาเข้าตู้ไว้เด้อแม่เด้อ มันสิเสีย
ได้โทรทัศน์อ้นเอ้ย มีบ่ตัวเก่าอยู่เฮือนน่ะ บ่ได้พอได้เบิ่ง จะมาตั้งอยู่นี่ จานมีแล้วจาน
บ่มีแล้วค่ะ
จะซื้อใหม่แล้วบ่มี
บ่แล้ว คันมีก็เอาตัวเก่าเลยเนาะ
เออ
กินบ่ลูก
มันแพง
บ่อยากว่าเอาเมี้ยนจ้ะ
ไข่
เอาเมี้ยน
สิเช็ดเอามื้อแลงนี่นะ บ่ได้อาบน้ำ
เอาเข้าตู้ไว้เด้อแม่
มะพร้าว เอาเข้าตู้ไว้เลย
เช็ด
เซาแล้วไข้ลูก
บ่ได้แล้วมันไข้
บอกพี่น้องเด้ อ้ายไข้ อ้ายบ่สบาย บ่ลูก
เจ้าขี่หยังมานาง
กินขนมลูก
ล้อเขามาส่งบ่
ข้อยขี่รถจักรมา
เออ อันเฮือน
กินอิ่มแล้วลูก ฮะ
ขี่
อิ่มแล้ว
ขี่รถมาแต่สวรรค์แต่ท่าแขกแล้วก็ขี่รถจักรมา
เอาไว้กินเด้อลูกเด้อ กินบ่ เอาไว้กินเด้อลูกเด้อ นี่บ่ เอาไว้กินยามเจ้าอยากเด้อลูกเด้อ ขนมเด้อลูก นี่หมากไม้ หมากแอปเปิ้ลพี่น้อง หมากแอปเปิ้ล หมากเกี้ยง
มาเห็นอยู่เมื่อคืน
อ้นซื้อมาให้เพิ่น แล้วก็มี FC อยากเห็นก็เห็น
อ้นคือบ่มา ให้อ้นมันซื้อยา พ่อเพิ่นก็ยังบ่มา พ่อเพิ่นหาเช้า
เออ
อ้นเพิ่นมาซื้อยา โอ้ย ลูกเอ้ย ว่าโทรบ่ได้ มันนั่นบ่มีเงิน
หนาว
หนาว
ใส่โส่งขายาวเด้อลูกเด้อ โส่งชุดอีแม่ซื้อมาห้าหกชุดไปใส่แล้ว
อยู่ในกะต่า
ใส่โส่งขายาว
มันหนาว เต็มอยู่ในหั่นแหละ
อยู่ว่าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง
แต่มันบ่นุ่ง อ้นแก้มัน
เออ มันฮ้อนได๋ มันปวด มันฮ้อน
แลงจังเช็ด
มันบ่หนาว
นุ่งเครื่อง
กินบ่ลูก หมากเกี้ยง
แม่มันบุญ คนบุญมีบ่
แม่สิแกะให้กินบ่
น้องตีน
กะต่า แม่นเบิดเครื่องในกะต่า
อิ่มละ
น้องตีนมันเอาเข้า
อิ่มแล้วลูก ฮะ
มันบ่นุ่ง
บ่สบายเด้พี่น้อง ไข้
ฮ้อน
กินยา มีแล้วบ่ยากิน
มีแล้ว เอาซื้อให้แล้ว ปีม็อกกับยาดีไข้อันหวัดก็ดี ยานี่ สาระน้ำ
อันนั้นเอาเข้าตู้ไว้เด้อแม่เด้อ ย่านมันอันนั้น
เออ
จักมื้อเพิ่นมาแต่นั้น
โอ้ย บางเทื่อมันบ่คาเวียกมันก็มาดุอยู่ มันคาเวียกมันก็บ่ได้มาแล้ว ว่ามันก็เฮ็ดเวียกมันก็ได้หาเงินอยู่เนาะ
เออ
บ่ได้อยู่ได้เซามันก็ได้
ขายเครื่องอยู่ตลาดท่าแขกบ่
บ่ เฮาอันนั้นเฮ็ดนำยูทูบ
ฮะ
เฮาเฮ็ดนำยูทูบ
บ่
หากะไข้คืนนี้ ไข้นะ ไข้แฮง วานก็บ่ได้อันนั้น คืนนี้จนตกใจ
เฮ็ดเป็นเดือนบ่ล่ะ
เดือน
แม่น
โอ้
จนตกใจ มันไข้แฮงคืนนี้ หัวใจ
เออ มันอันนั้น
ปุ๊บ ตาย เฮ็ดได้เอาน้ำขมวกคุณบอก
ไข้ขึ้นได้เนาะ
แล้วมันจังได้
เสียงน่ะคือเสียงพ่อของสาวบอล
ได้นอนเลยคืนนี้
ย่าน
อยู่นอก แต่อ้นบ่กล้าสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องมายามใดก็บ่เห็น
ปูมันสิเข้า
มายามใดก็บ่เห็น ก็เลยแบบอ้นบ่กล้าเด้อพี่น้อง ให้เข้าใจอ้น
เด้อ เข้านอนได้
บ่
ข่อยหัว
เออ
ออกไป กูเห็นมึง
บ่
เนาะ
บ่นอนตัวนี้นี่บ่
ฮะ
บ่นอนตัวเขามานอนในนี่บ่
โอ้ นี่แหละนอน เฮาเข้ามานอนพี้เลยนะ เฮาหนาว บัดยามฮ้อนหาเงินได้ซื้อเตียง ก็แบบอองได้เงิน ซื้อเอาอันไม้ได้มาเฮ็ดเอา เฮ็ดถูก
แต่กี้ข่อยอัน แต่ผัวข่อยยังบ่ตาย แต่ข่อยซื้อมาให้มันกินขนม มาต้อนคู่มื้อคู่มื้อ มันว่าเฒ่าเพชรบ่ฮู้ว่าพ่อบักอันนี้ตายแล้วว่า
เต็มอยู่ในนี่แหละ
อันเฒ่าเพชรนั้นคือบ่มาส่งขนมเนาะ ลาวตายแล้วแม่เพิ่นว่า เขามาส่งคู่มื้อคู่มื้อเนาะ บักสาลี แล้วกะอันนั้นมันแหละเฮ้ย มาให้
บางคนบ่ฮู้จักกะเว้าใส่นั่นนี่เนาะ เอาลูกเนาะ
มีหยัง มีขนม
เว้าใส่อ้ายบอลบ่ลูกบ่
แนวมันมัก
ขอทานบ่ลูก
เดี๋ยวกะกล้วยเป็นหวี
เขาเว้าให้เจ้าว่าขอทาน
มาให้
อันหนึ่งชุดหนึ่งกะเปื้อนะ
บักกะแพงมันน่
บ่ได้ซักชุดสีแดง
ติดลูกข้อยในเฮือนยังแพง บักอันนี้มันบ่ปาก มันเฮ็ดเป็นตาแพง มันบ่ปาก มันบ่ดื้อหั้นนะ มันเป็น
สบายดีพี่น้อง
ลูกแม่โฉงขา
ป้าเด้อ ป้าเพิ่นอยู่อเมริกา เพิ่นฝากเงินมาให้เด้อลูกเด้อ เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อขนมข้าวต้ม ซื้อของอยู่ของกินให้เจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่
ยิ้มไว้ ยิ้มใส่กล้องไว้
ยิ้มเลยลูก ยิ้มให้ FC เบิ่งแน่
ยิ้มหวานไว้
ยิ้ม ยิ้มเร็วๆลูก
ยิ้มหวานไว้ ยิ้มหวานไว้
ยิ้มให้พี่น้องเบิ่งแน่ไว้ลูกไว้
พ่อเด้ ของพ่อเด้จ้ะ นี่ของลูกบ่ เป็นของพ่อเด้จ้ะ
เป็นอันนี้เฮือนบัดนี้ เฮือนของเพิ่นส่ำนี้แล้ว กะโหลกได้แต่ห้องนอน
ไม่ได้พ่อน่ะ บ่ได้แต่ของลูก ใส่ลูก เออ ซื้อมาแน่เลยลูกเรา มันไข่แน่
เซาแล้วไข้บ่ แม่ถามเซาแล้ว เว้าสู่อันป้าลูก
เป็นหยัง ยูทูบจะบ่
ปิดหน้าพี่ลูก
เออ เงินเดือน อันเอาเป็นเดือนบ่นะ
โดย ได้เป็นเดือน
เออ
ใช้ก็พอจะได้ใช้แหละ ก็จะได้ซื้อกิน แล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนใจดี เพิ่นก็ฝากมาให้
เออ เออ
กินบ่ลูก ขนมนี่แม่สิแกะให้ กินเป็นบ่ บ่อยากบ่ มาอีกแล้ว ใส่โส่งขายาวลูกเด้อ มันหนาวเด้อลูกเด้อ ลมเด้อ สิไปไสลูก ไปไส
หากเฮือนเจ้าอยู่สวรรค์บ่
บ่ อยู่มหาไซพุ้นน่ะ
มหาไซ
มหาไซท่าแขกพุ้น
ของคนทางมหาไซนะ โอ้ย เราเป็นทหาร เคยไปเป็นทหาร เคยไปอยู่นะ
บ่
เมียเก่าเราไปอยู่หั่นแหละ
โอ้ พี่น้องเก็บขนมใส่ถุงไว้ <laughs> เก็บขนมเข้าถุงไว้ เอาเก็บไว้ลูก ของเพิ่นหวง เก็บใส่ถุงใส่หยังไว้พี่น้องเอ้ย วุ้นยังเข้าตู้ไว้นี่ มันอยากเอามาให้กิน แต่มันหวาน มันไอ บ่ให้กินปานใด
เออ บ่ไหม้นะ มันคิวอยู่นะ
เก็บพี่น้อง เก็บขนมเข้าถุงยางไว้ ขนมมันกินบ่ลูกบ่นี่ ขนม แต่อีแม่หาเงินได้ อีแม่จะซื้อให้ลูกโทรทัศน์ หาเงินซะก่อนลูกเด้อ
มันแปลงบ่ได้
แปลงบ่ได้บ่
จักแหละ เฮาก็บ่ได้เอาไปแปลง บ่มีเงิน
อ้นก็จกมาให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง ของซื้อมามีหยัง
อันผัวอีต้าหั่นเด้ บ่อนโตย่าง
พี่น้อง
มัน
เก็บใส่ถุง เก็บใส่ เก็บใส่
เอาผัวอีต้าบ่อนทางเข้าเฮือนป้าโลดนั่น
ขอบใจแม่ลูกไว้ ขอบใจเด้อ ผู้ใหญ่ใจดี
โทรทัศน์
ขอบใจป้าเด้อที่อยู่อเมริกา ฝากเงินมาให้ซื้อของอยู่ของกิน
มันเพบ่หลายเด้
ค่าใช้จ่ายของเจ้าเด้อลูกเด้อ ใจเพิ่นเด้อลูก
ອັນນີ້ມັນເພບໍ່ຫຼາຍ.
ປ້າ.
ໂອ້ຍ ມີແຮງທີ່ໂອນມາອ້າຍ
ມາລີ
ເງິນກີບໜຶ່ງກໍບໍ່ມີ.
ມາລີ.
ເຖົ້າອອງກໍມີເງິນ 50 ໄປຊື້ຢາ ບໍ່ໄດ້ເງິນໄປ ມັນທັນໄດ້ເງິນ ມັນເວົ້າໄປເຝົ້າສວນໃຫ້ເຂົາ ຈັກມັນໄດ້ມັນເອົາມາໃຫ້ເຝົ້າສວນ. ໄຂ່
ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ຈະເອົາໄປໃສນີ້ລູກ ຈະເອົາໄປໄວ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຈະເອົາໄປມ້ຽນ.
ໄຂ່ແຮງແຮງ ເອີ.
ດຽວຄລິບນີ້ອ້ນກໍຊິໄດ້ລາໄປກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເດີ້ ທາງນັ້ນເລັ່ງລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຫຼັກໄຫຼມັນນອງ. ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄວ້ລູກໄວ້ ລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍລູກ. ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.
ຂອບໃຈເດີ້ ວ່າຊີ້.
ຂອບໃຈເດີ້.
FC ອ້າຍບອນເອີຍ FC ອ້າຍບອນເມັ້ນມາຕະຫຼອດວ່າ FC ນ້ອງບອນເດີ້ ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ຕິດຕາມເພິ່ນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈເຈົ້າຫຼາຍໆທີ່ມັກໃນການເຕີບໂຕຂອງລູກອ້ນເດີ້ ຂອບໃຈ FC ໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈອ້ນ ຂອບພະຄຸນທຸກຄຳຄອມເມັ້ນເດີ້ຈ້າ ເມັ້ນມາດຽວອ້ນຕອບກັບເດີ້ພີ່ນ້ອງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນ. ນີ້ກໍຍ່າອ້ນ ແລ້ວກໍຄົນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ກຸ້ມເຖິງເຕີບໄດ້ ມັນເອົາມາໃຫ້ຫວ່າງແລ້ວ ໄກ່ສອງໂຕ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ລູກໃພ້ມາຢາມ.
ສະບາຍດີ.
ເອີ.
ຍ່າຫູໜວກ.
ເອີ.